ตรงนี้เรียกอะไรพี่อันนี้
อันนี้เป็นด่านลาว
ด่านลาวแล้วอ๋อ
เราจะวิ่งขวา
ตมลาวเนี่ยนะครับ
แมน
ต่อมาเราต้องกรอกอีกเนาะ
พี่ต้องทำอะไรอีกไหม
ตมลาวต้องไปทำอะไรยังไงต่อพี่ก็ยื่น
ขั้นตอนแรกรวมลาไปเสียค่าธรรมเนียมคนเดียว
อ๋อไอ้ค่าเหยียบแผ่นดินอะไรเนี่ยครับ คนละเท่าไหร่นะครับพี่
ประมาณวันนี้มันธรรมดาบัตรผ่านแดน87 บาท ค่าพาสปอร์ตกับประมาณ4 40บ่เกิน42
อ๋อ
ราวๆนี่
ครับผม
โอ้โหนี่บางทีเงินบาทอ่อนตัวลงช่วงนี้
เงินบาทอ่อนใช่ไหมพี่
เพราะบางทีก็มีเพิ่มอีกหน่อยนึงก็เลยว่าไล่ไว้90ก็ได้
กาว่า50 บาทเท่าไหร่ไป
ครับ
คนพาสปอร์ต
เพราะว่าเงินบาทมันลงเขาต้องคิดเพิ่มเลย
80ก็เป็น90ซะไป เดี๋ยวครับ
เปลี่ยนรถแล้วเด้อ
เดี๋ยวก็อ๋อของพี่จบตรงนี้นะพี่ยุทธเนาะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณครับ ที่เป็น Customs Free Point by RFID System นะครับ จ่ายค่าเหยียบแผ่นดินครับ คนละประมาณ 90 บาท สำหรับคนมีพาสปอร์ตก็ต้องมากรอกเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ มากรอก immigration
Immigration
ใช่
แล้วเสียค่าผ่านเสียเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เราเสียเองนะครับเรากรอกเองไม่ต้องเสียครับ
กรอกเองแต่หมายถึงว่าจ่ายค่าเหยียบแผ่นดินเท่าไหร่
40 แม่นบ่ครับ
40 ใช่ไหมครับ
40 แม่น
อ๋อ
เอาจังซี่เจ้าจื้อแต่เลขที่เขียนเลขที่ก่อนเราไปต่ออันนั้นเสียค่าธรรมเนียมก่อนมันเสียเวลาเจ้าจดแต่เลขที่เดินทางก่อนจำตัวนี้ขายเขียนได้แล้วแหละ
ถ้ามีพาสปอร์ตเสีย40 บาท ถ้าเป็นใบผ่านแดนชั่วคราวเสียประมาณ 90 บาทนะครับทำไมช้านะ
ก็ไปใหม่ๆเลยสิอยาก
เขาทำไมเขาทำไม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาบัตรเนี้ยเข้าไปแล้วเหมือนเราไปหย่อน
มีแล้วค่ะ
มีแล้วครับ มีรถแล้วครับ
เราก็ต้องเอาอันเนี้ยไปยื่นข้างในอีก
อ๋อ อันนี้เป็น
ใช่เพราะว่า
อันนี้เป็นบัตรอะไรนี่
ใช่ไหม
อันนี้เป็นบัตรผ่านประตู
One way ticket อ๋อบัตรผ่านประตูนี่
ไปเสร็จแล้ว
นี่ใบเสร็จรับเงิน ใบรับเงินนะครับ receipt
ทำไมเป็น21,000อ่ะ
แล้วเขาให้แลกเงินเท่าไหร่ เขาให้แลกเงินเท่าไหร่
เท่าไหร่วะเนี่ยไม่รู้อ่ะเขาให้
ลาอันนี้เป็น immigration check in ครับ
เป็นเท่าไหร่เอาแต่สาม
ดูบรรยากาศครับตมลาว
ตั้มบอกว่าหมื่น
อะไรนะ ค่าถ่ายเอกสารเท่าไหร่นะ
ผ่านตอนแรกที่เราถ่ายที่ไทยอ่ะแผ่นละ2พี่
เออ
พอมาเข้ามาที่ลาวแผ่นละ5นะ
แผ่นละ
แผ่นละ5
5 บาท
ได้ค่ะแผ่นละ5 บาท
อันนี้4ใบแล้ว
สรุปแล้วไอ้ตัว one way ticket นี่ตั๋ว 95 บาท
95 บาท
อ๋อ ไม่ใช่หมื่นละ 40 บาทละ ค่าเงินเปลี่ยนไป No call no photo นะครับ นี่ครับ ผ่านตมมาแล้วครับ เสียบ อย่างเงี้ยครับพี่ ผ่านแล้วครับ
หญิงชาย
ชายยิงยิงยิง
ห้ามสูบยาครับ
พี่ยิงกับยิงกับ
ยิงกับชายครับ ถ้าเข้าห้องน้ำก็ 5 บาทครับ รวมเลย ขอบคุณครับ นู่นไง
ชื่อเอาขึ้นมากันปกติเราวนรถมารับนี่แต่ว่ามันรถติดเราต้องขึ้นเดิน
<laughs> อ๋อได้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 พี่ได้
รถลาวเข้าไทยเยอะเลยมาเสาร์อาทิตย์
วันนี้เข้าเยอะแล้วครับ
รถจนติดออกข้างนอกคนเขาบอกเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ถ้าไม่ให้คนล้อนี่เอารถออกมาแล้วเมน
ครับ นานใช่ไหมครับ
นานเลย
รถติดเลยนะ
รถออกนี่รถลาวออกนี่
ครับ
มันปิดวันอันนั้นจีนเนี่ย วันยังจีนก็วันนี้ผมได้ยินว่าอยู่นะ
อืม
คนลาวกับเอาที่จีนแบบนี้ อาจจะออกเที่ยวไทยนะ
ครับ เข้าไปเที่ยวไทยนะพี่เนาะ
รถลาวเมียนบ้านนี่รถที่เขา
เพราะเห็นรถลาวไปเที่ยวไทยเยอะอยู่เหมือนกันนะฝั่งทางหนองคายเนี่ยนะ
หนองคายอุดรหลายอยู่แล้ว
ครับ
เพราะมันไปครับวันเดียวอาศัย บัตรผ่านแดนข้ามเลย
เข้าง่ายนะ
ง่ายบัตรผ่านแดนครับพาสปอร์ต
ครับ
มันจะแล้วแต่เลย